บ
สวัสดีค่ะ อายนะคะ First Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับอ่าวันนี้มาเรียกว่าเป็นการเดินแบบโชว์เพชร
ใช่ใช่ค่ะเดินแฟชั่นโชว์ใช่
ในรอบปีใหม่หลังปีใหม่เลยอ่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
วันนี้ตื่นเต้นดีค่ะ ก็เหมือนแบบเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีใหม่ เหมือนจริงๆเนี่ยอายเนี่ยเอ่อรู้จักกับพี่คนที่เขาเป็น ซี อี โอ ของที่นี่มามานานแล้วแต่อายเด็กๆเลยตั้งแต่อายุประมาณสักสิบแปดตอนนั้นอายเหมือนแบบไปทำงานนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอพี่เขาแล้วพี่เขาน่ารักมาก แบบไม่มีเชิงชู้สาวเลยค่ะ พี่เขาเป็นฝรั่งนะแต่ว่าเขาพูดไทยชัดมาก แล้วเขาก็แบบน่ารักคุยกับเราตลอด จนวันนี้เหมือนแบบพอเราประสบความสำเร็จอะค่ะพี่เขาก็เลยเหมือนแบบเชิญเรามามาร่วมความยินดีกับเขาด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นเป็นวันที่ exclusive มากๆ เพราะว่าจริงๆเขาก็แบบไอก็เห็นเขาแบบมานานแล้วเหมือนกันในวันนี้เขาก็แบบมีร้านใหญ่โตแล้วก็ยินดีกับพี่ๆเขามากค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้เดินกี่ชุด
วันนี้เดินสามชุดด้วยกันค่ะสามโชว์ค่ะ สนุกทุกชุดเลยแล้วก็เครื่องประดับอะไรเอ่ยคือแบบสวยหมดเลยทุกคนดูสิ มันยังมีความแบบไทยๆอยู่นะ เนี่ยไอชอบแบบ คือเครื่องประดับอย่างเงี้ยมันสามารถใส่กับชุดไทยได้ มันแบบ mix and match อย่างพอดีเลย ลงตัวมากๆค่ะ
เป็นฝีมือของช่างไทยด้วยแต่เป็น่การออกแบบดีไซน์ของของทางเขา
ใช ใช่ค่ะ ของใช่ใช่ค่ะ
และเป็นการเรียกว่าเป็นเขาว่าโอบ grand opening วันแรกวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเป็นยังไงพอพอหลังจากเดินแบบเสร็จแล้ว
โล่งค่ะ <laughs> โล่งค่ะก็เอ่อได้มามีเวลาพูดคุยกับเพื่อนๆค่อนข้างเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็จะแบบยุ่งแต่การแต่งหน้าเมคง makeup ก็อาจจะไม่มีเวลาได้คุยกับเพื่อนพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เพิ่งได้คุยกัน
เรียกได้ว่าแบบแบบไม่ได้เดินนานเนาะหรือว่าไม่ได้เดินนาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อพูดถึงการประกวด มิสยูนิเวิร์ส
ค่ะ
ของคุณแอนนานิดนึงเป็นยังไงบ้างที่หลังจากที่เราได้ได้ดู
prelim ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ prelim เรา
เออจริงๆอ่ะไอว่าแอนนาทำดีมากแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยเพราะว่าแสงตอนแสงในวัน prelim รอบไทยแลนด์อ่ะมัน shine มากกว่าแล้วมันก็ยิงเข้าถึงตาแสงมันยิงเข้าถึงตาทีเนี้ยพอเวลาเปิดตาหรืออะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดกว่าแล้วมันจะเหมือนแบบตาเป็นประกายอะพี่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าแสงบนเวทีอาจจะแบบยังน้อยเกินไปมันเลยทำให้เห็นตาไม่ค่อยชัดแล้วก็ไม่เห็นลูกตาขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วได้มีการเอ่อติดต่อเขาในการพูดคุยเสนอแนะอะไรไหม
ไม่ไม่ค่ะอายแบบจริงๆอ่ะอายสามารถบอกได้นะแต่ว่าอายเชื่อว่ามีพี่เลี้ยงเขาคอยดูแลเขาอยู่แล้วแล้วก็ทางทีม Miss Universe Thailand เขาก็ดูแลอยู่ด้วยค่ะยังไงเขาก็คงใช่ยังไงเขาคงไม่ปล่อย
พี่ปุ้ย
ให้แบบเด็กเขาแบบหรือแบบตัวแทนประเทศไทยของเราเนี่ยออกมาสู่สายตาโลกไม่ดีหรอกยังไงเขาก็ต้องแบบปรับแก้กันเหมือนจริงๆอะวัน prelim มันเป็นรอบลองไฟพี่ดีแล้วที่เราได้รู้ว่าข้อผิดพลาดของอะไรของของเรามีอะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องของ makeup เรื่องทรงผมหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่วันนั้นเป็นวันที่แบบทำให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ถ้าเกิดไอไปนั่งบอกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอะเด็กเขาก็อาจจะแบบ จริงๆไอเชื่อว่าแอนนาเขาเขารู้เองอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำเองเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอแบบอยากให้เขาอิสระแล้วเขาแบบให้เขาเต็มที่กับตรงนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เขาอะแข็งแกร่งแล้ว โตไวมากยิ่งขึ้นหมายถึงว่าเออเขาจะแบบมีไหวพริบที่ดีมากยิ่งขึ้น เหมือนทำให้เขาไปไปเรียนรู้อะเหมือนเราส่งน้องสาวไปอะ แต่เราขอดูห่างๆนะขอดูห่างๆพอเออถ้าเกิดมันแบบไม่ดีอะไรเราอาจจะแบบบอกคนในด้อมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไอเชื่อว่าคนที่เขาอยู่ในด้อมไอก็ก็มีทีม Miss Universe Thailand นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปบอกกันเองใช่ใช่ค่ะ ให้เขาได้เรียนรู้เองแล้วให้
แล้วเป็นไงตอนตอนก่อนที่ที่เขาจะเดินทางไปเขาเขาพูดถึงว่าว่ากับกำลังใจหรือการซ้อมอะไรของเขาเต็มเปี่ยมอะไรอย่างนี้ไหมครับมีบอกได้คุยได้พวกเราได้ได้ได้เตรียมอะไรซักซ้อมอะไรกันไหมครับ
เอ่อ อ๋อมีมีบ้างค่ะไอไอก็มีโอกาสได้ train แอนนาก็ต้องขอบคุณทางทีมเขามากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทางแอนนามากๆที่แบบให้ให้โอกาสไอได้ train แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมี เอ่อบางคำหรือบางคำพูดอะค่ะหรือบางคอมเมนต์ที่แบบเออแอนนาเป็นจริตไอมากเกินไปไอสอนจนทำให้แอนนาลืมความเป็นตัวเองจริงๆไอจะบอกว่าต่อให้แอนนาใช้จริตใครก็แล้วแต่ใช้จริตพี่น้ำตาใช้จริตพี่ฟ้าใสใช้จริตพี่พรฟ้า สุดท้ายแอนนาก็คือแอนนา อยากให้มองตัวตนที่แท้จริงของแอนนาอายไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเด็กได้หรอกเฮ้ย แอนนาปกติไอใช้สรรพนามแบบนี้นะคะแอนนามึงจะต้องแบบโพสแบบนี้นะเอ้ยเดี๋ยวมึงพอมาถึงจุดนู้นมึงทำแบบนี้ ไม่งั้นเด็กมันจะจำเป็น pattern พี่ พอเป็น pattern เนี่ยมันทำให้ไม่ไม่ไม่ smooth และไม่ธรรมชาติ ให้เขาได้เรียนรู้เองเขาได้ปรับการใช้เอง
เพราะว่าเดี๋ยวแบบเหมือนจะเหมือนว่าฟังคนนั้นทีฟังคนนี้ที
ใช่ทีเนี้ยมันจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะว่าอ่ะเอาสมองไปฟังคนนี้คนนั้น ทีเนี้ยเด็กมันแบบเครียดละ เราให้อิสระเราไม่ยุ่งกับเขาเลย เราเรามีหน้าที่สอนแล้วเราบอกเขาว่า เอ้ยตรงนี้ได้ได้อีกนะ เพิ่มได้อีกเอาตรงนี้ทำยังไงได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรา guideline เขาแล้วก็ทำให้เขาเหมือนแบบก้าวขายาวขึ้นทำให้เขาเหมือนแบบ strong มากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบเดินฉับ สังเกตว่าแอนนาเนี่ยเดินดีขึ้นเยอะนะตอนรอบ prelim อะถ้าสังเกตตอนชุดว่ายน้ำ เขาอะตอนตอน full turn อะ คือสังเกตว่าขาเขาอะจะแข็งแรงขึ้น อันนั้นแหละนั่นคือความพัฒนาของเขา แต่มันอาจจะแบบยังไม่ได้สำหรับหลายๆคน อันนี้ไอก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าในความคิดของไอคือแบบแอนนาเก่งมาก ยอมรับเพื่อนในตัวคนนี้มากคือแบบโหพัฒนาได้ไวมากๆค่ะ
แล้วพูดถึงชุดที่เป็น สงนาวีสงกรานต์
อ๋อชุดประจำชาติใช่ไหมคะชุดประจำชาติไอมองว่าสวยนะมันบ่งบอกถึงความเป็นไทยดีอะค่ะก็ จริงๆแอนนาเนี่ยหน้าหน้ามันเหมือนนางทีวีอยู่แล้วถ่ายชุดนั้นไปมันก็ยิ่งส่งเสริมตัวเขาให้แบบดูดีขึ้นอีกเพราะว่า ปกตินางสงกรานต์ที่เราจะเห็นตามปฏิทินอ่ะก็จะลุคคล้ายๆนางนะซึ่งกองวาง วางเอ่อเขาเรียกว่า character ได้ดีมากกับชุดชุดรอบประจำชาติเข้ากับตัวนางค่ะ
ด้วยด้วยวัสดุด้วยเนาะที่ว่ามันเป็นลักษณะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ชอบชุดรอบชุดราตรีที่ ชุดราตรีเนี่ยมีความสอดคล้องกับเอ่อชีวิตของเขาที่ทำมาจากเอ่ออะไรนะ พลาสไม่ใช่พลาสติกทำมาจากอะไรกระป๋องอลูมิเนียม
อืมใช่
นี่นี่นี่อยู่นี่ นี่เลยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูแต่ว่าขอปิดแบรนด์ก่อน
อ่าใช่เลย อ่าปิดแบรนด์อ่ะอันดา
นี่ค่ะ ชุดแอนนาทำมาจากอันนี้นะคะทุกคนคือแบบจะบอกว่าเก่งมากๆดีไซเนอร์ไทยเก่งมากๆเลยแล้วก็
ได้
แอนนาเก่งกว่าเพราะว่ารู้ไหมพี่ชุดที่แอนนาใส่มันหนักมาก หนักจนแบบโอ้โหเนี่ยไอที่ไอสังเกตนะ ตรงเนี้ยคือนางอะแดงไปหมดเลยอะเพราะว่าชุดมันหนักมากแล้วมันก็แบบ ไอตรงช่วงที่เป็นแบบหางปลาตรงตรงเท้าอะค่ะพอมันหนักมากเนี่ยมันทำให้จังหวะการเดินอะมันอาจจะแบบ มีอาจจะแบบไม่ smooth บ้างเพราะว่ามันหนักจริงทุกคน อยากจะแบบให้เข้าใจแอนนานิดนึงนะคะก็อย่าอย่าไปว่าอะไรนางเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้มงสามเนี่ยเราต้อง support ซึ่งกันและกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แอนนาด้วย
แต่คะแนนคะแนนเขามีส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่า top top five นะ
ค่ะ
เออรู้สึกยังไงบ้างในในสิ่งที่น้องเขา อ่าทำเต็มที่มากแล้วเดี๋ยวส่งกำลังใจยังไงในในเวทีใหญ่ในพรุ่งในพรุ่งนี้นะ
สำหรับตัวอายนะ อย่างต่ำสุดเลยอายว่า อย่างน้อยเขาก็ต้องมีมีสปอตไลท์อ่ะเขาต้องแบบไปยืนไปยืนสักที่ใดที่หนึ่ง ไอเชื่อว่ากรรมการเขาต้องเห็นอะไรตัวแอนนาอย่างแน่นอน ด้วยความที่ว่าตัวตนของเขาอ่ะ ใครเห็นใครก็รักไอยังแบบรักรักเอ็นดูเขาเลยอะทั้งที่แบบอายอะนะไม่ได้สนิทกับเขามากแต่ จริงๆไอว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เขาผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตตอนเด็ก จนถึงปัจจุบันอายเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เราก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันมันแค่แบบมองตากันปิ๊งปิ๊งแล้วรู้แล้ว เออไม่ต้องบอก เพราะว่าเหมือนแบบเรามันคลิกกันอะพี่เหมือนเราเจอเนื้อคู่อะแล้วมันคลิกอะเหมือนกันแอนนาก็เหมือนเป็นเป็นเพื่อนที่แบบเจอแล้วคลิกพี่ไอเชื่อว่ากรรมการสปอนเซอร์เพื่อนๆรอบข้างเขารักเขาอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้แอนนาในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะก็เป็นวันรอบสุดท้าย ของนางแล้วนะคะไอเชื่อว่าแอนนาเนี่ย งัดไม้เด็ดออกมาโชว์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
You just take is much more.
อันนี้ <laughs> Thank you.
พรุ่งนี้
This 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 is my boss
พรุ่งนี้กี่โมงนะ
นะคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้กองนัดตีห้าครึ่งไม่ต้องนอนค่ะ วันนี้นะคะ ก็หลังจากเดินแบบเสร็จก็ลันลา เตรียมใจให้สบายแต่จริงๆแล้วตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากตั้งตื่นเต้นตั้งแต่ตอนตื่นมาแต่เช้าเลยโอ้ยจะจะแบบพรุ่งนี้จะแข่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูกันว่าพรุ่งนี้นางจะไปได้ไกลมากแค่ไหน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนาด้วยนะคะทุกคน
ครับ แล้วก็เรียกได้ว่าพรุ่งนี้ก็เอ่อทางอายไปร่วมงานด้วยที่พาราก่อนอ่าพูดถึงงานพารากอนนิดนึง
ใช ใช่ ค่ะ
พูดถึงงานพารากอนนิดนึงที่ว่าพรุ่งนี้อ่าเชิญชวนไป
พรุ่งนี้นะคะไอก
ไปเจออายได้
็ ไอก็ไปร่วมเชียร์ร่วมเชียร์แอนนานะคะ ที่สยามพารากอนนะคะแล้วก็ไปเจอกับไอได้ที่โรงหนังภาวลัยค่ะ
ครับ
โรงหนังภาวลัยหรือเปล่า
ใช่ครับพออะไรโรงสีพออะไร ตั้งแต่
ตั้งแต่จริงๆเนี่ยไอเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยเขาไปรอกันตั้งแต่วันนี้แล้ว แม่ๆเนี่ยตีฟาร่าไปรอแอนนาแล้วอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ่ออยากมาเจอไอนะคะ ก็มาประมาณสักหกโมงก็ได้
ใช่
หรือแบบถ้าอยากอยากมาเร็วกว่านั้นก็มาพร้อมแม่ๆนะคะตีห้าเนี่ยเขาก็เริ่มมากันแล้วเขาจัดงานกันตั้งแต่คืนนี้แล้วค่ะ
โดยกิจกรรมเนี่ยจะมีเดินแฟชั่นโชว์ตรง
ใช่
backdrop
อ่า
ก่อนแล้วก็ก่อนเข้าไป
ใครอยากเห็นนะคะอายเดินสับสับนะคะฉับฉับนะคะ ก็มาเจอกับอายได้ที่สยามพารากอนค่ะ
แล้วจะมีใครมาอีกไหม
อ่ามาครบค่ะ
ลองมาครบไหม
มีน้องโอปอนะคะ แล้วก็เรเน่นะคะ แล้วก็ยังมีนางงามเอ่อพี่รุ่นพี่อีกหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่มาร่วมจอยกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่ามาส่งกำลังใจ
ใช่เรียกว่ามา
มาดูจอใหญ่
ถูกเรียกว่ามันเป็นวันนางงามแห่งชาติ จะไม่ไปได้ยังไง
ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็เอ่อเราจะได้เห็นอายในเวทีประกวดอันอื่นอีกไหมครับ ยังยังไม่มีใช่ไหมหรือยังไง
ยังไม่มีอะค่ะ ช่วงนี้ไอก็ขอแบบทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ แล้วก็เอ่อทำให้ตัวเองแบบได้เรียนรู้อะไรสิ่งหลายๆอย่างทำให้ตัวเองได้โตขึ้นก่อน พอเราโตขึ้นเนี่ยมันจะแบบทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรที่เอ่อจะอัปเดตว่าแบบน้องอายจะมีผลงานอะไรอะไรไหมฮะนอกจาก
เอ่อเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็มีงานเดินแบบมีงานถ่ายแบบสามารถติดตามได้ที่ใน ไอ จี I ได้เลยค่ะ I underscore K A N Y A L A K I underscore กัญญาลักษณ์ค่ะ แล้วก็ชื่อ TikTok นะคะ เหมือนเหมือนกันเลยค่ะกับ ไอ จี ค่ะ
ไหนๆอันนี้เลยปีใหม่มาแล้วก็ใกล้ตรุษจีน
ค่ะ อะไรนะคะ
ใกล้ๆตรุษจีนแล้ว
อ่า
อวยพรปีใหม่แบบแบบไม่รู้ดิได้หรือเปล่าตรุษจีน
อวยพรตรุษจีนเหรอ
<laughs> ได้เปล่า
เขาเขาจะบอกว่าไงนะ
ซิงเจียอยู่อี
จิน อะไรนะจิน
ซิงเจียอยู่อีซินนี่ฮัวไช้
ซินเจียยูอีซินนี่ฮวดไช้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ